สวัสดีครับ ใน อี พี นี้ผมจะมาแนะนำวิธีการใส่วันที่และเวลาใน Microsoft Word เพื่อให้ทุกท่านได้เรียนรู้และนำไปใช้งานกันนะครับ หากท่านใดที่ทำงานเอกสารบ่อยๆนะครับ แล้วพบปัญหาขี้เกียจพิมพ์วันที่หรือเวลาลงใน Microsoft Word มาดูนี่เลยครับ ในวันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำ shortcut ง่ายๆนะครับสำหรับการใส่วันที่หรือเวลาลงใน Microsoft Word นะครับด้วย shortcut เพียงไม่กี่ตัวนะครับ ส่วนจะมีวิธีการทำอย่างไร เดี๋ยวมาติดตามกันนะครับ ก่อนอื่นนะครับผมก็เปิด Microsoft Word ขึ้นมาแล้วนะครับ
Blank.
อ่านะครับ ตอนนี้ Microsoft Word ผมก็สามารถพิมพ์ได้ปกติ
F F
ทั่วๆไป
A A E E.
นะครับ สมมติผมต้องการใส่วันที่นะครับลงในงานพิมพ์ของผมนะครับ ผมก็จะกด Alternate Shift D นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ กด Alternate Shift D นะครับ หลังจากนั้นนะครับให้กดลูกศรขึ้นลงเพื่ออ่านดู
one slash twenty-seven slash two thousand twenty-six.
หนึ่งทับยี่สิบเจ็ดทับสองพันยี่สิบหก นะครับ หรือเดือนมกราคมวันที่ ยี่สิบเจ็ด สองพันยี่สิบ คศสองพันยี่สิบหก นั่นเองนะครับ ซึ่งเวลาก็จะอ้างอิงตามค่าในคอมพิวเตอร์ที่เราได้ตั้งไว้นะครับ ส่วนวิธีการใส่ เวลานะครับ
Select all blank.
ก็ให้กด Alternate Shift T นะครับ
ten oh three A M
เนี่ยนะครับ ก็จะเป็นเวลา สิบนาฬิกาสามนาทีนะครับ
one, zero, colon, zero, three.
นะครับ เราสามารถกดเลื่อนลูกศรซ้ายขวาเพื่อจะแก้ไขได้นะครับ
Select all blank.
อ่านะครับ ผมจะลบออกนะครับ จำแค่สอง shortcut นี้นะครับ ถ้าเราต้องการใส่วันที่นะครับ ให้กด Alternate Shift D นะครับ ถ้าต้องการใส่เวลาปัจจุบันนะครับ ให้กด Alternate Shift T นะครับ หรือเราจะไปตั้งค่าเพิ่มเติมก็ได้นะครับ โดยการไปที่ Insert นะครับ ให้กด Alternate ขึ้นมาหนึ่งครั้งนะครับ แล้วกดลูกศรซ้ายขวาไปหา Insert ก็ได้นะครับ หรือจะกด Alternate N นะครับ ก็ได้นะครับ
Ribbon tabs tab control expanded.
ผมจะกด
Insert tab selected Alt N, three of eleven.
Alternate N นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้ไปที่ Date and Time นะครับ ซึ่งผมจะกดตัว D ไปเลยนะครับ เพื่อจะได้เร็วๆนะครับ
D date and time dialog. Available formats. List Alt plus A, one slash twenty.
โอเคนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เขาก็จะมี format ให้เราเลือกนะครับ ว่าเราจะเอาการแสดงผลแบบไหนนะครับ ซึ่ง เนี่ยนะครับผมก็จะกดลูกศรขึ้นลงนะครับ
Tuesday, one. Tuesday, one slash twenty-seven slash two thousand twenty-six.
อันนี้อันที่หนึ่งนะครับ อันที่สอง
Tuesday, January twenty-seventh, two thousand twenty-six.
เนี่ยนะครับก็จะบอกวันที่ด้วยนะครับ
January twenty-seventh, two thousand twenty-six. one slash twenty-seven slash twenty-six, two zero two six, zero one, two seven. January twenty-seventh, two thousand twenty-six.
เนี่ยนะครับก็จะมีให้เลือกอยู่ด้วยกันหลายอัน
ten hours, four minutes, and nine seconds.
เนี่ยนะครับก็จะมีแบบเป็นเวลาให้เลือกด้วย
ten oh four, ten hours, ten oh four, one slash twenty, one slash twenty-seven slash two thousand twenty-six, ten oh four A M.
อ่ะสมมุติผมจะเอาอันที่สองนะครับ
one slash Tuesday, January twenty-seventh, two thousand twenty-six.
โอเคนะครับหลังจากนั้นนะครับให้แท็บไปนะครับ
Language, combo box English, United States, Alt plus, L.
Language ตรงนี้นะครับเขาก็จะให้เลือกภาษานะครับว่าเราจะแสดงวันที่หรือเวลาแบบไหนนะครับอย่างเช่นผมจะลองเลือกเป็นภาษาไทยดู
Lang- Update auto language, combo box Thai Alt plus, L.
เนี่ยนะครับผมจะเลือกเป็นภาษาไทยนะครับแล้วลองชิปแท็บกลับมานะครับ
Available formats, list Alt plus,
วันอังคารที่
twenty-seven,
วันอังคารที่
twenty-seven,
มกราคม พ
dot, two thousand five hundred sixty-nine.
เนี่ยนะครับก็จะเป็นภาษาไทยแล้วก็จะเป็นพศด้วยนะครับอ่ะผมจะลองเป็นให้เป็นภาษาไทยนะครับ
Language, combo box Thai Alt plus, L. Update automatically checkbox checked Alt plus, U.
อัปเดตอัตโนมัติตรงนี้นะครับก็คืออัปเดตแบบอัตโนมัตินะครับอย่างเช่นเราเลือกเป็นเวลาวันนี้สมมุติเราเลือกเป็นวันที่ยี่สิบเจ็ดมกราใช่ไหมถ้าเราติ๊กอัปเดตอัตโนมัติเนี่ยพอเราเปิดเอกสารครั้งต่อไปในวันที่สิบห้ากุมภาเขาก็จะอัปเดตอัตโนมัติให้เราถ้าเรามาเปิดเอกสารอีกทีวันที่ยี่สิบสองกุมภาเขาก็จะอัปเดตอัตโนมัติให้เรานะครับซึ่งประโยชน์ตรงนี้ก็คือทำให้เรารู้ว่าเออเราเปิด Microsoft Word กี่โมงวันที่เท่าไหร่อะไรเงี้ยนะครับแต่จะไม่เกี่ยวกับการเซฟนะครับก็จะอัปเดตอัตโนมัติให้เราเลย
Set update auto.
ว่าเราเปิด Microsoft Word ครั้งล่าสุดเนี่ยหรือเปิดเอกสารตัวเนี้ยล่าสุดเมื่อไหร่นะครับซึ่งผมก็ไม่ได้ใช้งานนะครับตัวอัปเดตอัตโนมัติตรงนี้ นะครับ
Space, not checked.
ผมก็จะ not check ออกไปนะครับหลังจากนั้นนะครับผมก็จะแท็บไปโอเคนะครับ
Set as OK button. Document one word. Document.
วันอังคารที่
twenty-seven.
มกราคม พ
Dot. two thousand five hundred sixty-nine.
เนี่ยนะครับในวันที่และเวลาก็
Select all blank blank.
อ่ะขออภัยนะครับวันที่ที่ผมใส่ไปก็จะขึ้นมาใน
Alert. Missing proof.
Microsoft Word ผมแล้วนะครับซึ่งผมสามารถที่จะแก้ไขหรือลบออกได้นะครับเพียงเท่านี้เองนะครับเพื่อนๆก็จะไม่ต้องพิมพ์วันที่หรือเวลาอีกต่อไปนะครับเดี๋ยวมีอะไรในคลิปหน้ารอติดตามกัน อี พี ต่อไปครับสวัสดีครับ
ถ้าชอบวิดีโอนี้กดถูกใจ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรา และกดกระดิ่งเพื่อติดตามสาระความรู้ใหม่ๆจากพวกเราด้วยนะคะ